สวัสดีครับ พบกับ Tiger Min TV อีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe ช่อง Min TV ให้ด้วยนะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องสาระเกี่ยวกับ แอปพลิเคชัน Kine Master นะครับ ผมก็ใช้ตัดต่อวิดีโอลงคลิป YouTube เป็นประจำนะครับ ตอนนี้ผมใช้ Nova 5T แล้วนะครับ ปกติแต่ก่อนถ้าพูดตรงๆนะ พูดตรงๆเลย คือเคยใช้ APK นอก Play Store นะครับ ก่อนหน้านี้ใช้ยี่ห้ออื่นก็ใช้ได้ นะครับ APK พวกนี้จะเป็น APK ที่เขาโมมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ โมเพื่อไม่ให้มันสามารถโหลดพวกเอฟเฟกต์ พวก <coughs> อะไรทั้งหลายของ KineMaster เนี่ยได้ พอมาเป็น Nova 5T เนี่ยผมเอามาโหลดหามาหลายตัวแล้ว พอลงปุ๊บเนี่ยแรกๆมันตัดได้ นะครับ ไม่ถึงชั่วโมงหรอกมันตัดได้ แต่สักพักหนึ่งมันเปิดไม่ติดมันมีปัญหา มันน่าจะโดนล็อกเรื่องอะไรสักอย่างนะครับ ผมก็เลยมาตอนนี้มาใช้ตัวฟรีของ Kine Master นะครับ ตัวฟรีของ Kine Master จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ดี แต่ว่ามันแค่มีลายน้ำเท่านั้นเองนะครับ มีลายน้ำอยู่ข้างบนแล้วมันมีโฆษณาอยู่ข้างในนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง มันจะดูรำคาญ แต่ตอนนี้ Kine Master มีโปรโมชั่นก็คือปีหนึ่ง700 6น่าจะ699มั้งทดลองฟรี7วันแล้วจริงๆผมมองว่า คือถ้าเป็นตัวโมหรือตัว Mod ที่คนทุกคนรู้นะที่คนดาวน์โหลดมา ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแหละ เพราะว่ามันไม่มีลายน้ำ นะครับ แต่คุณจะไปโหลดเอฟเฟกต์เพิ่มเนี่ย โหลดพวกเสียงเอฟเฟกต์พวก อีโมจิเพิ่มเนี่ยมันโหลดไม่ได้ บางครั้งมันโหลดไม่ได้ มันติดปัญหา มันติดตั้ง asset ไม่ได้ มันเลยทำให้ผมมองว่าถ้าเราทำจริงๆจังๆเนี่ย นะครับ ซื้อเถอะมันไม่แพง เพราะว่าพวกนี้ทางบริษัทเขาก็ทำมาเพื่อ ตอบโจทย์เราแหละ ตอบโจทย์พวกนักทำวิดีโอทั้งหลายแล้ว ผมว่างานตัดต่อวิดีโอบนมือถือตอนนี้ง่าย นะครับ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ เพราะว่าตัดต่อด้วย KineMaster ผมมองว่ามันง่ายมาก ถ้าคุณไปตัดต่อในAdobe ตัวของ Premiere Pro ในตัวของคอมพิวเตอร์เนี่ยผมว่ามันยากมาก มันยากกว่าเยอะ มันต้องไปเรียนใส่คอร์สมันเป็นหลายพันถูกปะแต่แค่นี้ถ้าคุณทำ KineMaster เนี่ย คุณแค่ไปดูคลิปนะครับ ใน YouTube เต็มไปหมดเลย คลิปคุณครูบีก็มีที่เขาสอนฟรีๆ แล้วคุณก็มา adapt เนี่ย นะครับ แล้วถ้าคุณอยากโปรไปกว่านั้น คุณก็ไปเรียนกับเขานะครับ ผมแค่บอกว่า มาใช้เสียตังค์เถอะใช้จ่ายตังค์ให้เขาอย่างน้อยเขาก็พัฒนาแอปให้เรา นะครับ ปีหนึ่งตอนนี้แต่ก่อนน่าจะปีละ1,200ตอนนี้มันเหลืออยู่ที่699มั้งไม่ถึงเดือนไม่ถึงร้อยด้วย12เดือน นะครับ แล้วใช้คุ้ม คุณอาจจะจ่ายพวกผ่าน wallet กระเป๋าตังค์ wallet ต่างๆนะครับ คุณก็จะได้เงินคืนกลับมาอีก ได้ cashback จาก wallet ต่างๆอีกนะครับ อันนี้ผมก็มาแนะนำมาพูดคุยกันนะครับ เพราะว่า ผมก็เคยเป็นเราก็เป็นคนที่เคยใช้แอปที่มันมีคนดัดแปลงเอามาปล่อยในตัวของเว็บไซต์ต่างๆนะครับอย่างเช่นคอมพิวเตอร์หรือเป็นมือถือรุ่นก่อนๆที่เราใช้อาจจะใช้พวกนั้นเยอะ เราก็เป็นคนที่เคยใช้ผมว่าหลายๆคนก็เคยใช้ นะครับแอบไปดาวน์โหลดแอป APK มาเล่นเพราะว่ามันเป็นตัวที่ฟรีแล้วแบบตัดนู่นตัดนี่ออกให้โดยการไม่ต้องเสียตังค์ให้แอปพลิเคชัน นะมันก็ ทำมาได้สักพักหนึ่งแอปพลิเคชันเขาพัฒนาขึ้นเขาก็ไปดักบล็อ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 กมันก็เล่นไม่ได้ เราว่าเรายอมเสียให้เขาดีกว่าแล้ว การเสียให้เขาเนี่ยเราคลิปไปทำเงินใน YouTube ได้อีกเอาคลิปไปทำเงินในตัวของFacebook ได้อีกมันเลยทำให้ เรามองว่ามันเหมือนแลกเปลี่ยนนะครับแล้วเขาก็ให้ฟังก์ชันอะไรขึ้นมาอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะไรมันก็จะมีแลกเปลี่ยนกันนะครับอันนี้ก็มาแนะนำให้ฟังเฉยๆเพราะว่า Nova 5T เนี่ย แม่งลงไม่ได้ผมโหลดมาหลายอันที่เคยลงในตัวของมือถือรุ่นเก่าของผมพวก Xiaomi หรือ Samsung เนี่ยมันลงได้มันตัดต่อได้แต่พอแม่งมาลงในไอ้ Nova 5T แม่งลงได้แต่แม่งเล่นไม่ได้ มันเข้าไปในแอปไม่ได้อะเนี่ย มันถูกปัญหาตรงเนี้ยแล้วก็ผมก็เลยเอ้ยงั้นเรา เดี๋ยวผมจะซื้อแล้วก็เดี๋ยวมาดูกัน แค่คุณใช้ KineMaster ฟรีแล้วมีลายน้ำเนี่ยแม่งทำได้เกือบทุกอย่างเลยอะ จริงแม่งยังแบบแค่คุณแค่มีลายน้ำให้เขาโฆษณาเฉยๆอะแล้วแม่งทำได้เกือบทุกอย่างเลยอะสุดยอดอะนะครับแอปแม่งฟรีแล้วแม่ง ยอมรับเลยนะครับยังไงก็สนับสนุนแอปพวกนี้ไว้นะครับเขาจะได้พัฒนาแอปต่อไปเรื่อยๆให้พวกเรานะครับโอเคครับสวัสดีครับ